ค่ะสวัสดีตอนสายๆนะคะ วันนี้ก็ คุณยายไปอาบน้ำนะคะ เพิ่งมาเข้ามาอาบน้ำล้างตานะคะ ตอนเช้าก็ ตาได้ล้าง ล้างตาหยดตาให้แล้วนะคะ ก็สายๆก็อาบน้ำนะคะ เพิ่งเข้ามา อยู่กับหลานๆนะคะ ดูหลานเขานะคะ ตอกแตกเอ้ย อู้พี่วันดีท้องเสียบ่ ดูพี่วันดีขี้ไหลนะคะ วันนี้ อู้ ดูตอกแตกเขาถามเขาเรียกหายายอู้ยไป อีดูดูดูนะคะ จับหัวยายด้วยถามสงสัยถามยายว่ายายเป็นยังไงมั่งทั้งทั้งพี่วันดีทั้งตอกแตกนะคะ แต่เมื่อคืนนี้ตอกแตกไม่เข้าใกล้ยายเลยนะคะ เมื่อวานแล้วก็ตอนกลางคืนไม่เข้าใกล้ยายเลยนะคะ พอตอนนี้ก็นี่ ทักทายกันแล้วนะคะ เริ่มทักทายกันแล้วหลานๆนะคะ อ่ะคุยกันคุยกันดูพี่วันดี สงสัยไปคุยถามข่าวคราวยายมั่ง เป็นยังไงมั่งยาย ดู โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ดูขี้ไหลเลยนะคะ พี่วันดี หาต้นไม้ให้กิน คุณยายนะคะคุณยายใจดีมากเลยนะคะ อยู่กับหลานๆ ลูกหลานทักทายยายใหญ่เลยนะคะ โอ้ยดูน้องตอกแตกนะคะ ดูไปเคล้าคลอนะคะ ตอกแตกเอ้ยไปถูขาคุณยายนะคะ เกาอะไรไปเกาถูขากับคุณยายได้นั่น อืมตอกแตกเอ้ย ดูนะคะตอกแตก เมื่อคืนนะทำท่าโอ้ย ตื่นอก ตกอกตกใจ ร้อง ไม่ได้นอนทั้งคืนนะคะพอตอนเช้าหนูคุณยายอาบน้ำมา เคลียร์คลอกับคุณยายเลยเนาะนี่ พี่วันดีพี่วันดีจะถามข่าวคราวคุณยายตลอดนะคะ ทั้งคืนเลยตั้งแต่มาถึงนะคะ พูดแล้วก็ซึ้งช้างก็มี เหมือนคนเรานะคะเขาคงดีใจมากเลยนะคะ พี่วันดีเพราะว่าเขาเคยอยู่ด้วยกับคุณยายตั้งแต่ อยู่ภูเก็ตนะคะแล้วก็มาถึงบ้านก็มาอยู่กับคุณยายอีก ดูแล้วก็ซาบซึ้งใจนะคะน้ำตายายก็ ก็จะไหลตาม น้องช้างนะคะเขาคงดีใจนะคะได้มาอยู่ใกล้กัน ครอบครัวช้าง สายโยกนะคะ คุณยายไม่โยกนะคะเพราะว่าแก่แล้วเขาจะไม่โยกนะคะ ซึ้งใจกับน้ำใจคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้ร่วมส่งคะแนนแล้วก็สนับสนุนนะคะ ส่งน้องช้างทั้งสี่เชือกกลับถึงบ้านนะคะ มาอยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับลูกกับหลานนะคะ ดู ตอกแตกเอ้ย ไปกินอะไรไปทำอะไรยายหนู ดีใจไหมยายได้อยู่กับลูกกับหลาน โอ้ยดูพี่วันดีโอ้ย ลูบแล้วลูบอีกหอมแล้วหอมอีก ถามแล้วถามอีกโอ้ยวันดี อย่างนี้ทั้งคืนนะคะ เขาดีใจนะคะ กับพึบหูทั้งคืนเลยนะคะ ไม่ได้หลับได้นอน แต่ตอนกลางคืนเห็นพี่วันดีนอนแป๊บเดียวนะคะ แต่ตอกแตกยังไม่ได้นอนนะคะ ไม่ได้ล้มตัวนอนนะคะ ตอกแตก นั่น จะไปกินนมยายได้นั่น กินนมเหี่ยวเหี่ยวของยายบอกตอกแตก เฮ้ แตกเอ้ย ยายเจ็บตาด้วยน้ำตาไหลนะคะ น่าจะเป็นต้อนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็คือตอนอยู่ภูเก็ตก็ไหลนะคะ ไหล ไหลจน นั่น เอาขาไปคล้องโซ่เขา คล้องโซ่ยายได้นั่น ไงขี้ดื้อ แตกดื้อ อย่าไปกวนยายเด้อยายแกคงเหนื่อยน้ำตาแกไหลด้วย นะคะ ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันนะคะ แม่แบงก์ก็ให้บ้านเสร็จก่อนนะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเราก็ เป็นห่วงนะคะ อยู่ข้างนอก ทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุทั้ง ฟ้าแลบฟ้าร้องนะคะ ฟ้าผ่าก็วันนั้นก็ วันที่น้องเล็กไหลวันนั้นก็ ลงเปรี้ยงเลย แต่ว่าเหมือนกับว่าอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าไม่รู้ลงตรงไหนนะคะ ก็เลยปิดไลฟ์เลยวันนั้นนะคะ วันก่อน นี่ก็เราก็จะ สร้างร่มให้ต่อเติมให้เสร็จนะคะ จะจะขายผลไม้ ให้ให้ต่อเติมให้บ้านให้เสร็จนะคะ เพราะว่าช้างจะได้เข้ามาอยู่ในร่มนะคะ กลางวันก็ออกไปเดินเล่นข้างนอกมั่ง พอกลางคืนเวลาฝนตกเราก็จะได้เข้ามาอยู่ในร่มนะคะ ในบ้าน ตอกแตกเอ้ยจะไปนมไปกินนม คุณยายได้นั่น เราก็ซาบซึ้งนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้ให้ คุณยายเข้าได้มาถึงบ้านแล้วก็ได้มาอยู่กับครอบครัวนะคะ ครอบครัวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณโควิดด้วยแหละ เพราะว่าเราจะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ โควิดก็ทำให้อะไรหลายอย่างก็ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ ทำให้รู้ว่า <coughs> ความลำบาก ความสุขความทุกข์เป็นยังไงนะคะเราก็ได้ผ่านตรงนั้นมาก็ มีแต่ทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีนะคะเราก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วก็ได้เข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอีกนะคะขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณน้ำใจ จากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะถ้าจะเอ่ยชื่อก็คงเอ่ยชื่อไม่หมดนะคะเพราะว่า น้ำใจหลายๆคะแนนหลายๆท่านที่อุดหนุนเรามานะคะที่ช่วยให้ช้างได้เข้ามาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ คงจะเอ่ยชื่อไม่หมดนะคะเพราะว่าท่านมีแต่ละท่านมีแต่น้ำใจดีงามน้ำใจ ดังแม่น้ำเลยนะคะเป็นนางฟ้าของพวกเราชาวช้างเลยนะคะ เป็นนางฟ้านางฟ้าของครอบครัวเราเลยนะคะที่ ให้ ช่วยให้มีความอบอุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นครอบครัวที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้ร่างกายแข็งแรงให้ร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอกแตกก็จะไปกินแต่นมคุณยายนะคะตอกแตกนั้น ไหนไหนดูหน่อยสิ ไหนดูหน่อยสิ นะคะก็ขอสวัสดีนะคะฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้าอยากติดตามคุณยายบุญช่วยก็ เข้ามาติดตามรับชมในช่อง ต๊อกแต๊กได้นะคะฝากสนับสนุนอาหารช้าง กดติดตาม ช่องน้องต๊อกแต๊กกดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ